วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นางสุวรรณีตั้งปณิธานนท์ นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร ได้สั่งการให้นายอดุลสิริมัน หัวหน้าหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองมุกดาหาร พร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจเข้าทำการรื้อถอนร้านค้า ซอยศศิวงศ์ข้างวัดยอดแก้วศรีวิชัย ถนนสำราญชายโขง ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เพื่อคืนพื้นผิวจราจร ซึ่งร้านค้าดังกล่าวเป็นโกดังเก็บสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดอินโดจีน ซึ่งผิดข้อตกลงของสำนักงานเทศบาลเมืองมุกดาหารที่ผ่อนผันให้ขายสินค้าหลังจากขึ้นมาจากชั้นใต้ดิน นายอดุลสิริมัน หัวหน้าหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองมุกดาหารเปิดเผยว่า ทางเทศบาลเมืองมุกดาหารในห้วงที่ผ่านมา 3-4 ปีย้อนหลัง ทางเทศบาลเมืองมุกดาหารได้มีการก่อสร้างตลาดอินโดจีนชั้นใต้ดิน ซึ่งหลักการแล้วทางเทศบาลต้องมีการย้ายชั้นใต้ดินตลาดอินโดจีนขึ้นมา ซึ่งพื้นที่เขตก่อสร้างส่งมอบพื้นที่ให้กับทางจังหวัดจะได้สร้างปรับปรุงตลาดอินโดจีน ดังนั้นเมื่อย้ายขึ้นมาแล้ว ทางเทศบาลต้องจัดทำจุดพื้นที่รองรับร้านค้าต่างๆ ซึ่งพื้นที่ลานปากห้วยมุกไม่สามารถรองรับพ่อค้าแม่ค้าจากชั้นใต้ดินได้ทั้งหมด ก็ได้มาพิจารณาหาทางแก้ไขปัญหา เลยใช้พื้นที่ถนนสำราญชายโขงเป็นจุดผ่อนปลน ตั้งแต่หน้าวัดศรีมงคลใต้ไปจนถึงหน้าวัดศรีสุมัง และพื้นที่ไม่เพียงพอรองรับร้านค้า จึงได้มีการอนุญาตให้ใช้ซอยข้างวัดยอดแก้ว ข้างวัดศรีสุมัง และข้างวัดศรีมงคลใต้ เพื่อเยียวยาให้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้า ซึ่งในระยะต่อมามีสถานการณ์โควิดก็จะมีการหยุดขายของไป ปัจจุบันสถานการณ์โควิดได้เข้าสู่สภาวะปกติ ปัญหาดังกล่าวพ่อค้าแม่ค้าได้สร้างไว้ไม่มาเปิดขายสินค้า และหลายคนใช้เป็นที่พักสินค้า เป็นโกดังสินค้า ซึ่งผิดเจตนาและวัตถุประสงค์ที่ได้มีการประชุมทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการร้านค้าที่อยู่ในซอย และเมื่อไม่มีการเปิดขายสินค้า ก็จะขอคืนพื้นที่เพื่อเปิดพื้นที่จราจร
ว่าจะในทางลมเนาะอันนี้ต่ำลมทางลมนะ ก่อน นี่บอกพี่นะนี่บอก ถ้าเราตัวนี้ หอดเดี๋ยวระวังมันหอดระวังหอดเลยมือ มันหอดมันหอดระวังตีนมือ